สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ส่งมอบ รถลูกค้านะครับ Vigo เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง Mark ทรี นะครับคันนี้เป็นตัวซีเรียสห้าพันนะครับ LP ศูนย์ห้าหกสองสอง นะครับ ไฟฟ้าครบระบบเต็มนะคันนี้ ช่วงล่างเลี่ยมจัดครับ ตัวเดินในน้ำทั้งสองข้างนะครับกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับคันนี้ ตัวครบระบบดีนะพร้อมใช้งานนะครับแอร์หนาว ลูกหมาไม่มีแตกร้าวครับคันนี้ กำลังเอาทำการขึ้นรถสิบสองล้อนะครับไปส่งผู้ลูกค้า นะครับคันนี้เจอกันได้ที่นะครับอำเภอเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากคุณลูกค้านะครับได้เดินทางมาลองทดสอบระบบนะเมื่อคืนนะครับ เช้ามานะครับ โทรมาสั่งการให้จะส่งนะครับ จะส่งนะครับปลายทางไปยังอำเภอนะครับเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับ Vigo เอส เค หนึ่งร้อยสิบ หนึ่ง Mark ทรี คันนี้นะครับซีเรียสห้าพัน ไฟฟ้าครบระบบเต็ม แอร์หนาวนะครับเป็นแหลกกว้างเจ็ดสิบเซนนะครับ ส่วนครบระบบดีนะคันนี้ ครับ ขึ้นเจ้าสิบสองล้อที่เจ็ดร้อยของคุณโต้งที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ทีมงานกำลังจะรัดโซ่นะครับ เดินทางไปส่งประมาณสองร้อยกิโลครับจากบ้านนะครับไปยัง อำเภอเขาสวนกวางนะประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลนะครับตาม จี พี เอส นะครับ นะครับลูกค้านะครับ โอนนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอรับที่ปลายทางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาที่ร้านอีกครั้งนะครับ นะครับเช่นเคยครับจะส่งโดยสิบสองล้อซีรีส์เจ็ดร้อยเสียโต้งนะครับ หล่อๆไปส่งคุณลูกค้าที่บ้านนะครับสิบสองล้อหล่อๆเลยนะครับ ทีมงานเสียโต้งนะครับอำเภอจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับทำบอดี้ฝั่งเก๋งฝั่งคนขับนะครับ สวยงามนะครับเฟรมเลี่ยมจัดครับวันนี้ สวยครบระบบดีแอร์หนาวนะครับมุงกี่ห้าฟันมุงกี่กว้างครับวันนี้เก้ากว้างเก้าสิบเซน ครับ ขึ้นที่เรียบร้อยเขากำลังรัดโซ่นะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับไปส่งคุณลูกค้า ครับ รัดโซ่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะออกเดินทางเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันเลิกลูกค้านะครับ สวยงามนะครับ นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดหนึ่ง Mark T นะครับคันนี้ทำสีฟ้านะครับกราฟิก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอี่ยวนะครับนะครับ อ่ะก็พร้อมแล้วนะครับออกเดินทางส่งคุณลูกค้านะครับ ขอให้ลูกค้านะครับมีเงินรวยนะครับขุดเงินขุดทองเข้าบ้านนะครับ ขอบคุณครับ